มาสิไว้แบบนี้เข้าไปดิครับ มาสิคูณเจ็ด สวัสดีครับวันนี้พบกับผมตาเบ้านะครับ วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำมีอะไร Midas Fortune นะครับ ให้คุกกี้ทำนายกันไปผมขอดูตารางก่อนเลย โอเคดูตารางโอเค ไป อืม อือฮึอืม โอเค มาดูต่อเราไปเริ่มเลย เรา เพิ่มเบรกก่อนผม ยี่สิบ ไป auto อืม auto สิบหมุนเปิดเทอร์โบเลยผมไปดิ ไปดิไปยี่ไปสิ เข้าแบบนี้ไว้เข้าไปสิครับ มาดี ไปแล้วห้าร้อยตอนนี้มาแล้วห้าร้อย มาสิครับเปิดไม้แรกได้สวย ไปดิเปิดไม้แรกได้อย่างสวยอะผมบอกเลย ห้าร้อยไปดิเบตยี่นะไปดิ มาดิ อย่างเงียบดิไปดิมาสิครับ มาดิครับ ไปดิ ไปเพิ่มเบ็ดไปแล้วผมอ่ะ มาดิ อีกสิบหมุนไปดิ มาดิครับผมบอกเลยที่เนี่ย มาดิอืม ที่เนี่ยที่เนี่ย ไปดิครับ มาดิทาไปดิ สิบหมุนอย่างเงียบสิ สิบหมุนผมบอกเลย อย่างเงียบสิสิบหมุนไปสามสิบนะ อย่างเงียบดิมาดิโอ้เข้าเจ็ดบาท มาดิสิบห้าบาทไปดิ มาสิ สวยๆไปสิคูณหกไปสิมาอีกพันสองไปสิ มาอีกไหม มาสิคูณคูณสิบสองไปสิมาสิ มาดีผมบอกเลย มาสิมาสิ เฉียบเฉียบเลยแบบเนี้ยผมบอกเลยไปดิ ไปอีกหมุนนึง ไป กำไรแล้วตอนเนี้ยไปอีกไว้ไหนหมุนไปเลยผม สเก็ตเตอร์เข้าไป เพิ่มเบ็ดเลยเจ็ดร้อยโอ้ยลบห้าสิบพอไป ไปดีครับ auto ไปสิบหมุนไป auto ไปดีครับ scatter เข้าไปสี่แบบนี้มาสี่ขออีกตัวเดียว มาสิครับเรียบร้อย เข้า free spin แปดหมุนนะไปดิ มาดีครับ แปดหมุนนี้จะให้อะไรผมป่ะเนี่ย มาดิ มาดิ เอ้ย มาดิ โอ้ย แต่ตอนนี้ผมว่ากำไรแล้วนะ ผมบอกเลยตอนนี้ผมกำไรแล้ว ผมว่ากำไรแล้วอะตอนเนี้ย ผมมีทุนมาหกร้อยนะ ตอนนี้ได้มาสามพันแล้วอะเพื่อน มาดิ ผมบอกเลยหาเงินไปเที่ยวสักหน่อย มาสิ ไว้เข้าแบบนี้ มาสิ ไว้เข้าแบบนี้ สวยๆไปดิ อืม ยังเข้าน้อยไปหน่อยไว้ มาดิ อืม โอเค เข้าไปดิ อืม หมุนสุดท้ายแล้ว ไปดิครับ อย่ารอสิครับ มาสิครับ ไว้เข้าอย่างนี้ครับ สวยสิครับ คูณแปดไปดี มาอีก มาสิครับ สวยๆแบบนี้ ผมละอย่างชอบเลย สวยๆแบบนี้ อืม มาสิ ได้ไหมเท่าไหร่ พันสองนะเพื่อน มาดี โอ้โห กำไรแล้ว สี่พัน ตอนนี้ผมบอกเลย กำไรแล้ว สี่พัน มาดิ ยาวๆไปดิ นี่ มีทุนหกร้อย ได้กลับ หกพัน อ่ะ ได้กลับ หกพัน แน่นอนอ่ะ ผมบอกเลย ที่เนี้ยแม่งของจริง ปั่นยังไงก็แตกอ่ะ ผมบอกเลย มีทุนหกร้อย ผมจะปั่นไป หกพัน ไปดิ มาดิ คูณไปดิ มาดิ ปั่นไป หกพัน ถึงไหมวะ ถึงแหละ ผมว่าที่เนี่ย แตกดี แตกหนัก ผมบอกเลย ไปดิ มาดิครับ มาสิ อย่างเงียบสิ อย่างเงียบสิ ไม่ดีนะ เบ็ดร้อยอย่างนี้ อย่างเงียบดิ มาดิ เบ็ดร้อยแบบนี้ คูณสี่ไปสิ มาสิ ไม่เงียบสิครับ ผมบอกเลย ไม่เงียบสิครับ ไปดิครับ ไปต่อสิครับ อืม scatter อีกตัวเดียว เอาไป สิบหมุนเลยผมไป ไป ไปดิ เอาไปดิ ไปดิครับ อืม เอาละ เริ่มแล้ว โอเค เริ่มไม่มาแล้ว ไปไปไป อย่าไปกลัวนะ ตอนนี้เรายังกำไรอยู่นะ อย่าไปกลัว ตอนนี้ใช้กำไรเล่น ไปดิ มาดิครับ ไปดิครับ มาดิ ยาวไปดิ ยาวไปดิ เงียบเลย อย่างเงียบอ่ะ ไปดิ เปิดเทอร์โบไปดิ ไปดิ เปิดเทอร์โบเลยอ่ะ ไปดิ มาดิ มาดิ ฟัดเลยอ่ะ มาสิ อืม bet เก้าสิบพอผมไป ไปดิ อืม เงียบเลยว่ะ เพื่อน เงียบจริง เงียบเกิน มาสิ ไว้แบบนี้เข้าไปดิครับ มาสิ คูณเจ็ดไปดิ สี่พัน มาสิ ผมบอกเลย มาแล้ว หกพัน ผมบอกเลย ผมทำได้แล้วเนี่ย เก้ทุนหกร้อยทำให้เป็น หกพัน นะเพื่อน ผมบอกเลย มีที่นี่ที่เดียวนะ แม่งแตกหนักจริง ผมบอกเลยที่เนี่ย เอาเป็นว่าผมกำไรแล้ว บ๊ายบายดีกว่า see you จ้า บ๊ายบาย